ผมจะมีปัญหาตรงที่ว่าร่างกายผมมันอาจจะแอนตี้พอใส่เข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะรู้สึกหงุดหงิดมากฮะ มันบอกไม่ถูกอะฮะมันบอกไม่ถูกเลยรู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่จะทานอาหารเนี่ยพอใส่เข้าไปปุ๊บจะหงุดหงิดทันทีเลย ชื่อศราวุธ ภกาการครับชื่อเล่นอ๋องอายุ50ปีครับผมคือผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพช่องปากก็คือเป็น สุขภาพเหงือกไม่ดีแล้วทีนี้ก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีเราก็ฟันมันเริ่มโยกทั้งปากแล้วก็เลยค้นหาทางอินเทอร์เน็ตนะทาง YouTube ดูว่า มีคลินิกที่ไหนเนี่ยที่เขารักษาฟัน เกี่ยวกับที่เราเป็นเนี่ยนะค้นไปค้นมาก็ค้นนานนะค้นนานอยู่เป็นครึ่งปีอะว่า จะมีคุณหมอที่ไหนที่ว่าประสบการณ์สูงๆเพื่อจะเพราะมันต้องอยู่กับเราอะนะฟันถ้าเราทำก็เลยมาได้ที่ Dental Image นี่แหละฮะก็เลยลองพอพบกับคุณหมอคุณหมอก็ให้ไปตรวจสุขภาพช่องปากนะคุณหมอเขาก็ตรวจนู่นตรวจนี่แล้วก็ไปทีสแกนแล้วก็ คุณหมอก็จะบอกว่าของผมเนี่ยเป็นรำมะนาดนะอะไรเงี้ยรำมะนาดเสร็จปุ๊บก็ต้องรักษา ผมก็เลยถามคุณหมอว่าถ้าเกิดว่าผมเป็นต้องยังไงคุณหมอก็บอกว่าต้องฟันมันเสียหายไปทั้งปากแล้วก็ต้องถอนทั้งหมดเพื่อใส่ฟันปลอมนะครับแล้วทีนี้พอ ใส่ฟันปลอมผมก็ไม่รู้เรื่องอีกว่าฟันปลอมเนี่ยมันมีแบบไหนยังไงกี่ชนิดก็เลยเอาแบบที่ว่าเอาง่ายๆอะไรเงี้ยนะที่ว่าใช้ได้ไวที่สุดก็เลยไปใส่ฟันปลอมแบบถอดได้ เป็นพลาสติกอ่ะแล้วเราใส่แล้วก็ต้องใส่กาวแล้วก็ยึดพอจะนอนแล้วก็ถอดออกอะไรเงี้ยแล้วก็ล้างแช่ทำความสะอาดก็มาทำจนเสร็จแหละทางคุณหมอเขาก็ทำดีแหละสวยงามแหละฮะแต่ว่ารู้สึกว่าผมจะมีปัญหาตรงที่ว่าร่างกายผมมันอาจจะแอนตี้พอใส่เข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะรู้สึกหงุดหงิดมากฮะหงุดหงิด มันบอกไม่ถูกอะฮะมันบอกไม่ถูกเลยรู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่จะทานอาหารเนี่ยพอใส่เข้าไปปุ๊บจะหงุดหงิดทันทีเลยใส่ได้สักไม่กี่ครั้งอะฮะผมก็เลยเข้ามาปรึกนั่งคิดอยู่นะตอนนั้นรู้สึกว่าเริ่มสับสนแล้วแหละผมเริ่มสับสนแล้วว่าเอ๊ะทำไมเราฟันไม่มีเนี่ยมันก็ ทำงานยากนะทำมาหากินออกสังคมยากเพราะงานของผมเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันต้องพบเจอกับผู้คนต้องเจรจาต้องคุยต้องอะไรเงี้ยแล้วพอเราไม่มีฟันเนี่ย มันก็จะหมดความมั่นใจ เหมือนกับว่าเริ่มเครียดแล้วตอนนั้นเริ่มเครียดเริ่มสับสนว้าวุ่นทำอะไรไม่ถูกเลยตอนนั้นอ่ะก็เลยถอดฟันปลอมออกกันแหละถอดฟันปลอมเวลาทานอาหารก็ทานแบบข้าวต้มอะไรเงี้ยฮะพอทานไปได้สัก2 เดือน 3 เดือนกลายเป็นว่าร่างกายเราเริ่มผอมลงเพราะว่าเราได้รับสารอาหารไม่เต็มที่พอเราก็ทานแต่ข้าวต้มหมูบดอะไรเงี้ยผลไม้อะไรก็ได้แค่ปั่นเป็นน้ำมันอะไรเงี้ยกินดื่มทานไปก็รู้สึกว่าตัวเองแย่ฮะแย่ลงแย่ลงก็ลูกสาวเนี่ยเขาก็ช่วยค้นหาก็มาเจอฟันปลอมแบบติดแน่นก็คือการฝังรากฟันเทียมเนี่ยนะก็เลยพอศึกษาดูใน YouTube อยู่เป็นหลายเดือนศึกษาว่าเขาคุณหมอเขาทำยังไงเป็นอะไรยังไงโปรไฟล์ของหมอเป็นยังไงประสบการณ์อะไรเงี้ยฮะเพราะว่า เมื่อเราฝังไปแล้วเนี่ยมันต้องอยู่กับเราทั้งชีวิตนะฮะมันหมอก็ต้องมืออาชีพระดับหนึ่งอะฮะใช่ไหมในความรู้สึกของเราหมอต้องประสบการณ์พอสมควรเราถึงจะเชื่อมั่นในตัวหมอ พอเช็คประวัติคุณหมอแล้วดูประสบการณ์คุณหมอยาวนานระดับ10 ปีขึ้นนะฮะก็เริ่มเกิดความเชื่อมั่นก็เลยเข้ามาพบคุณหมออีกทีหนึ่งให้คุณหมอเนี่ยวางแผนการรักษาว่าจะผ่าตรงไหนฝังรากตรงไหนยังไงอะไรเงี้ยฮะคุณหมอวางแผนให้เสร็จสรรพเราก็ให้คุณหมอคำนวณค่าใช้จ่ายออกมาเพราะแต่ละคนเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะแต่ละคนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ภายในช่องปากคนเรามันคงไม่เหมือนกันนะฮะการรักษามันคงแตกต่างกันพอของผมรู้เรื่องรู้อะไรชัดเจนแล้วผมก็นัดให้คุณหมอมาฝังรากฟันเทียมเนี่ยพอหลังจากฝังรากฟันเทียมไปแล้วก็มาใช้งานเนี่ยจนณวันเนี้ยฮะก็โอเคนะฮะโอเคดีผมว่ามันดีสำหรับผมนะผมว่ามันดีกว่าตอนที่มีฟันเก่าโดยซ้ำเพราะตอนฟันเก่าของผมเนี่ยเดี๋ยวก็ ปวดฟันมั่งเดี๋ยวก็เหงือกบวมอักเสบมั่งอะไรเงี้ยฮะ พอมาใช้ ฝังรากฟันเทียมเสร็จเนี่ยรู้สึกว่ามันดีอะฮะดีไม่มีปัญหาอะไรครับมันมั่นใจขึ้นเยอะเลยอะฮะมั่นใจขึ้นเยอะ
คุณพี่จำได้ไหมว่าเคสของคุณพี่ทำฟันรากฟันเทียมในเหงือกเราไปประมาณกี่ซี่
16 หรือ18เนี่ยนะผมไม่แน่ใจประมาณนี้ฮะประมาณนี้16 ถึง 18เนี่ยฮะ คือ <coughs> ตอนที่ผม เป็นคนชอบศึกษาดูตาม YouTube อะนะผมก็มองดูการผ่าตัดโอ้น่ากลัวมากเพราะเราดู YouTube ไปเรื่อยแล้วก็มานั่งคิดถึงโอ้ถ้าเราผ่าตัดเนี่ยมันคงแบบ เหนื่อยใจอะฮะ แต่ พอมาหาวันผ่าตัดจริงๆอะพอมาหาหมอมาวันผ่าตัดจริงหมอเขาฉีดยาชาเข้าไปเราไม่รู้เรื่องเลยฮะ มันไม่รู้สึกถึงกับความเจ็บปวดหรอกมันก็เจ็บตอนแค่ นิดนึงตอนหมอ ฉีดยาชาฮะพอยาชามันออกฤทธิ์เราไม่รู้เรื่องหรอกหมอทำเสร็จแล้วเนี่ย10 กว่าซี่นี่นะเกือบ20เนี่ย16 18เนี่ยประมาณเนี้ยผมก็จำไม่ได้ ก็อยู่ประมาณนี้ เราไม่รู้เลยซ้ำว่าคุณหมอผ่าทำเสร็จแล้วฝังเสร็จแล้ว มันก็จะไปรู้สึกเจ็บอีกทีนึงก็ เช้าวันต่อมาก็เป็นธรรมดานะการผ่าตัดนะฮะการผ่าตัดมันอาจจะ มีการเย็บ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 เราก็รู้สึกเจ็บเป็นเรื่องธรรมดาแต่ตอนผ่าเนี่ยไม่รู้สึกหรอกหมอฉีดยาปุ๊บเราก็จบแล้วปล่อยไว้สัก5 นาทีหมอมาทำนู่นทำนี่ในช่องปากเราไม่รู้เรื่องหรอก นะ ก็เนี่ยประมาณนี้ครับผม คือ อย่าง <coughs> กรณีอย่างฟันผมเนี่ยฮะเนี่ยยิ้มให้ดูนิดนึงก็คือ ผมเนี่ยอยากจะให้ฟันมันก็บอกคุณหมอแหละผมอยากจะ ให้ฟันคุณหมอฟันหน้าให้มันสบกันสักหน่อยนะครับอะไรเงี้ยสัก2 มิลอะไรเงี้ยคุณหมอเขาก็โอเคเขารับฟังแล้วเขาก็จะจัดให้เรา ตามที่เราบอกเลยฮะไม่ว่าจะเป็นสีฟัน ฟันเอาซี่เล็กซี่ใหญ่อะไรเงี้ยเราบอกคุณหมอได้หมดครับเราก็แจ้งบอกคุณหมอแหละฮะว่าเราต้องการแบบไหนยังไง คุณหมอก็จะบอกเราเองอะว่าครับผมแบบนี้แบบนี้ครับผมดีๆครับคุณหมอเขาก็ จะทำตามที่เราบอกกันแหละถ้ามันทำไม่ได้คุณหมอว่าไม่ตรงนี้มันจะติดขัดปัญหานะตรงนี้ตรงนี้คุณหมอก็จะแจ้งเราแต่ก็จะแนะนำว่าแบบนี้แบบนี้น่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยฮะคุณหมอก็จะพูดประมาณนั้นครับผลลัพธ์ออกมาเหรอฮะผมว่ามันเกินคาดที่ผมคาดไว้ฮะเกินคาดจริงๆอันนี้พูดตามความเป็นจริงฮะคือครั้งแรกผมก็คิดแค่ว่าเอ๊ะ ให้เราพอมีฟันเคี้ยวนะออกสังคมได้อะไรเงี้ยก็โอเคแล้วแหละแต่รู้สึกว่าพอทำเสร็จปั๊บความมั่นใจต่างนามันกลับขึ้นมาหมดเลยเกินคาดฮะการเคี้ยวการใช้งานการอะไรเงี้ยมันก็ ไม่แพ้กับฟันจริงเราอะฮะไม่ต่างกับฟันจริงเราแต่ไม่แตกต่างกันเผลอๆไอ้ฟันตัวเนี้ยเผลอๆจะรากฟันเทียมเนี่ยที่มันจะดีด้วยซ้ำดีกว่านะผมว่ามันไม่ต้องผูกต้องอะไรแต่ต้องรักษาเหมือนฟันจริงอะนะต้องมีการแปรงฟันรักษาความสะอาดอะเป็นเรื่องธรรมดานะฮะในช่องปาก ตอนฝังเสร็จใหม่ๆนะฮะสัก หนึ่งอาทิตย์แรกหนึ่งอาทิตย์แรกเลยหลังจากทำเรียบร้อย คือมันก็อาจจะแบบดูแบบ แปลกๆบ้างแปลกๆไปบ้างแต่ว่าหลังจากนั้นร่างกายเรามันจะปรับเปลี่ยนไปเองฮะมันจะปรับเปลี่ยน มันจะดูเหมือนว่า แทบจะไม่รู้เลยว่าทุกอย่างในปากเราเป็น ฟันปลอม รากฟันเทียมอะไรนะที่ฝังเข้าไปมันจะรู้สึกว่าเหมือนฟันธรรมดา ไม่มีแทบจะไม่มีข้อแตกต่างอะไรกันแต่รู้สึกสักหนึ่งอาทิตย์แหละฮะว่ามันเคี้ยวๆเอ๊ะอะไรเนี่ยปักปักปักเนี่ยแต่หลังจากนั้นจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ร่างกายเรามันจะปรับสภาพไปเองแล้วจริงๆแล้วผมนี่เป็นคนค่อนข้างอารมณ์ร้อนและหงุดหงิดนะแล้วทีนี้พอผมก็ยังคิดเลยว่าถ้าเกิดใส่มันจะดูเหมือนอะไรอยู่ในปากเราไม่เลยนะฮะไม่เลยมันจะเหมือนกับฟันจริงๆแท้ๆเราเลยนะครับผมมันก็ประมาณนี้ครับตามที่ผมประสบการณ์ที่ผมมาเป็นคนไข้ใน <coughs> เดนทัลอิมเมจรามอินทราสาขารามอินทราเนี่ยฮะส่วนสำหรับท่านใดเนี่ยที่ มีปัญหาสุขภาพช่องปากนะฮะมีปัญหาสุขภาพปากหรือว่ากำลังมองหาว่าเอ๊ะ จะไปทำที่ไหนดียังไม่รู้เลยว่าคุณหมอที่ไหนประสบการณ์ดีไหมทำจะพูดจากับเราดีไหมอะไรต่างๆมาเนี่ยผมก็อยากจะขอแนะนำให้ท่านที่กำลังมองหานะว่าจะรักษาที่ไหนอย่างไรก็ โทรเข้ามาติดต่อ ที่ Dental Image เนี่ยครับผมก็ลองโทรมาติดต่อเพื่อมาพบกับคุณหมอโดยตรงพอมาพบกับคุณหมอโดยตรงเพื่อเราจะได้สอบถามว่าเราเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรเนี่ยคุณหมอก็จะได้ให้คำปรึกษาเราให้คำชี้แนะเราว่าเราควรจะรักษารูปแบบไหนแนวไหนอย่างไรพอเรารักษาเสร็จเนี่ยเราก็ จะได้กลับมามีสุขภาพช่องปากที่ดีขึ้นนะฮะแล้วกลับไปใช้ชีวิตให้มันสมบูรณ์แบบดังเดิมเราอะฮะความเครียดต่างๆงานมันก็หายไปฮะเราก็จะได้มีเวลาไปทำงานทำมาหากิน มีความสุขกับครอบครัวกับเพื่อนฝูงนะครับผมคุณหมอที่นี่ก็พูดจาดีครับน้องๆก็น่ารักทุกคนครับมืออาชีพครับผม